วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราชชาแนลอีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันพุธและวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับผม เนื่องจากในสัปดาห์นี้นะครับผมจะทำการพูดถึงเรื่องราคามันสำปะหลังนะครับเนื่องจากหลายๆพื้นที่นะครับปรับตัวลงจนน่าตกใจนะครับ หลายๆพื้นที่ก็ได้ขายราคามันแค่หนึ่งบาทห้าสิบ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเองนะครับบางที่ก็หนึ่งบาทเก้าสิบนะครับ เพราะสาเหตุอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลใน ออนไลน์นี่แหละครับว่า เราจะพอหาข้อมูลได้หรือเปล่าส่วนโรงแป้งหลายๆโรงที่ ปิดก่อนหน้านี้นะครับผมก็ทยอยเปิดมาแล้วนะครับเช่น โรงแป้ง ซี เค ของอุดรธานีหรือโรงแป้งมันร้อยเอ็ดอย่างนี้นะครับผมส่วนอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ก็ราคามันยังทรงตัวอยู่ที่สามบาทหกสิบนะครับโรงแป้งมันเอี่ยมเฮงนะครับส่วนโรงแป้งไทยก็อยู่ที่ประมาณสามบาทห้าสิบนะครับส่วนโรงแป้งอื่นๆนะครับก็อยู่ยืนอยู่ประมาณสามบาท ยี่สิบนะครับก็ยังไม่หลุดสองเอ่อยังไม่หลุดเลขสามนะครับก็ถือว่า ก็ยังทรงตัวอยู่ในโซนสามบาทได้นะครับในกราฟของมันสำปะหลังเนี่ยกราฟของเขาก็ยังทิ่มหัวลงมาแต่ ก็ยังไม่หลุดสามบาทนะครับ ถือว่ามันเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยก็ยังยืนเหนือสามบาทได้นะครับก็ลุ้นกันไปว่า ราคามัน เข้าฤดูกาลปีหกแปดเนี่ย หลังเดือนตุลาเนี่ยปลายเดือนตุลาเนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้าฤดูกาลปีหกแปดเนี่ยเขาจะมีการขยับตัวขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงราคามันที่มีการอัปเดตนะปัจจุบันนี้นะครับที่ผมโพสต์ลงใน ชุมชนนะครับใน YouTube นะครับเพื่อให้พี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันได้ติดตามนะครับผม เมื่อก่อนเนี้ยจะมีโรงแป้งหนึ่งที่เด่นๆเลยอ่ะเรื่องราคาที่พุ่งไปสี่บาทห้าสิบ สี่บาทหกสิบห้าอย่างนี้นะครับอย่างเช่นโรงแป้ง บริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมบริษัท โรงแป้งเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยราคาดีดขึ้นไปสี่บาทห้าสิบประมาณนี้นะครับช่วงปลายปีหกสิบหกนะครับผมก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าเปิดฤดูกาลปีหกเจ็ดมากกว่านะครับช่วงปลายเดือนตุลาพฤศจิกามาเนี่ยนะครับก็มีราคาที่ร้อนแรงมาก แล้วก็สักพักหนึ่งนะครับเริ่มจะมาร่วงตอน อ่าประมาณ มีนาเมษามั้งครับอ่าประมาณนี้นะครับราคาก็เริ่มปรับร่วงร่วงลงหลายๆลงเนี่ยร่วงลงนะครับ แล้วก็ราคามันสำปะหลังของบริษัท อ่า ธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทเนี่ยก็ได้ร่วงลงไปถึง สองบาทหกสิบห้า เลยนะครับจากสี่บาทนะครับเป็นการร่วงแรงมากนะครับจากนั้นนะครับจากนั้นพอเริ่มถอนมันนาแล้วก็ มันนาเริ่มหมดแล้วนะครับก็มีการดีดตัวขึ้นมานะครับวันละห้าสตางค์วันละสิบสตางค์นะครับราคาใหม่อัปเดตล่าสุดนะครับตอนนี้ก็คือสองบาทเก้าสิบห้านะครับก็พยายามดีดกลับขึ้นมายืนสามบาทนะครับของบริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับของจังหวัดชัยภูมินะครับผม แล้วก็จะมี โรงแป้งชาวดีอีสานนะครับจังหวัดอุดรนะครับผมตอนนี้ ก็อัปเดตเมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะครับผมก็อยู่ที่สามบาทอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่สามบาทสี่สิบนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่สองบาทเก้าสิบนะครับก็ถือว่ายังไม่หลุดสามบาทนะครับราคาก็ถือว่าดีนะครับอ่าโรงแป้งชาวดีอีสานนะครับผม แต่เปอร์เซ็นต์แป้งต้องได้นะครับผมแต่เปอร์เซ็นต์แป้งต้องได้นะครับ แล้วก็จะมี นี่เลยอ่าโรงแป้งโชคยืนยงอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นโรงแป้งในจังหวัดนครราชสีมานะครับ อ่าอยู่อำเภอขามทะเลสอนะครับก็มี การรับซื้อมันสำปะหลังราคาสูงพอสมควรนะครับอัปเดตวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับผมก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่สามบาทหกสิบห้านะครับ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่สามบาทสิบห้าสตางค์นะครับก็ถือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยืนเหนืออยู่สามบาทเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ทำมันได้เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับผม ส่วนโรงแป้ง ซี เค อ่ะที่ปรับอ่าที่ปิดตัวไปสักพักหนึ่งกับโรงแป้งมันร้อยเอ็ดนะครับก็กลับมาเปิดรับซื้อมันสำปะหลังแล้วนะครับก็อัปเดตราคานะครับตอนนี้ อัปเดตราคาแป้งมัน ร้อยเอ็ดนะครับราคารับซื้อหัวมันสดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบเองนะครับตอนนี้ก็ถือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทสี่สิบห้านะครับก็หวังว่า ปลายปีจะมีการดีดกลับขึ้นไปยืนเหนือสามบาทให้พี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลังได้ยิ้มกันอีกสักรอบนะครับของจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็จะมาลงแป้ง ซี เค นะครับอัปเดตวันที่สามสิบก็สามสิบมิถุนายนวันนี้นะครับเปิดเป็นเปิดรับซื้อวันแรกนะครับผมก็ เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทแปดสิบนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่
สองบาทสี่สิบห้า
ก็ไล่ๆกันกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็เป็นการกลับมารับซื้อมันสำปะหลังหลังจากปิดปรับปรุงหรือปิดซ่อมบำรุงเครื่องบำรุงเครื่องจักรนะครับผมก็กลับมาซื้ออีกรอบนึงนะครับก็ยืน ยืนเหนือสองบาทห้าสิบได้ก็ถือว่าอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยืนเหนือสองบาทห้าสิบได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมก็หวังว่าปลายปีนี้จะ กลับไปยืนสามบาทได้ทุกโรงนะครับผม นี่ก็เป็นการอัปเดตราคามันสำปะหลังที่ผมติดตามจากเพจโดยตรงนะครับผมก็เป็นการอัปเดตจากเพจโดยตรงนะครับเราจะมาดูแนวโน้มนะครับแนวโน้ม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับไปไปถึงปีหน้าเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มดีหรือเปล่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของ ธนาคารนะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับผมก็มุมมองวิจัยของกรุงศรีนะครับคาดว่ามันสำปะหลัง โดยรวมได้รับแรงหนุนจากการต้องการของอุตสาหอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับก็คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆอย่างนะครับมันจากต่างประเทศหรือก็เรื่องของ วิกฤตเศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ทำให้ ความผันผวนของราคาสินค้าเกษตรเนี่ย มีมีความผันผวน ลง แต่ว่าเรื่องของค่าเงินบาทนะครับถ้าพูดถึงแล้วค่าเงินบาทยังอยู่ในระดับที่ ที่ส่งผลดีแก่ สินค้าส่งออกนะครับเช่นพวกมันสำปะหลังสินค้าเกษตรนะครับอย่างข้าวโพดตอนนี้ก็กลับมาขึ้นราคาได้แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องดู พ่อค้าคนกลางหรือว่าผู้ที่รับซื้อนะครับเขาจะสามารถปล่อยราคาให้เราได้หรือเปล่าหรือ คนที่ส่งออกนะครับเขาจะทำราคาได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องมาดูนะครับเพราะว่าคู่แข่งตอนนี้ก็จะมีประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีเยอะนะครับคู่แข่ง เราเนี่ยมีมีเริ่มมีเยอะแล้วนะครับแล้วก็มันสำปะหลังของเราเนี่ยก็เกิดวิกฤต ไวรัสใบด่างเรื่องเรื่องของโรคเน่าโคนเน่าแล้วก็วิกฤตเอลนิโยนะครับที่ผ่านมาก็ทำให้มันสำปะหลัง ได้ผลผลิตน้อยนะครับผมก็มาดู แนวโน้มกันเล็กๆน้อยๆนะครับ แนวโน้ม ความต้องการอุตสาหกรรมต่อเนื่องของจีนเนี่ยก็ยังมีให้ให้มันสำปะหลัง อย่างต่อเนื่องนะครับไทยเนี่ยก็อยู่ในเบอร์หนึ่งเลยนะครับที่ส่งมันสำปะหลังให้จีนเยอะที่สุดนะครับผมก็ ใช้ในเรื่องของพลังงานอาหารสัตว์และแอลกอฮอล์นะครับผมเขาก็ยังประเทศจีนเนี่ยก็ยังพึ่งพาเราเป็นหลักนะครับก็คิดว่าแนวโน้มถ้าเศรษฐกิจดีอะไรดีขึ้นในช่วงปลายปีเนี่ยคิดว่ามันสำปะหลังก็น่าจะมีราคาที่ กลับขึ้นไปได้นะครับผม เพราะว่า เนื่องด้วยเขาเรียกว่าค่าครองชีพสูงนะครับต้นทุนการลงทุนของพี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันอ่ะเริ่มสูงขึ้นนะครับต้นพันธุ์ก็แพงขึ้นค่าแรงงานก็สูงขึ้นนะครับค่าน้ำมันก็แพงขึ้นนะครับ อย่างนั้นภาครัฐภาครัฐหรือภาคเอกชนที่เขาดิวกันเนี่ยจะเมินเฉยไม่ได้จะต้องหาวิธีแก้ไขให้ปัญหาให้พี่น้องชาวเกษตรไร่มัน ได้ได้แน่ๆนะครับผมผมคิดว่าในปลายปีนี้คิดว่า มันต้องมีอะไรดีขึ้นแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับเช่นโรงแป้งแถวบ้านผมเนี่ย บางคนปลูกมัน อายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนเองนะครับในในในจังหวัดโคราชนะครับห้าเอ่ยหกเดือนเจ็ดเดือนอย่างเงี้ยก็ได้เปอร์เซ็นต์แป้งได้ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็ได้ ราคารับซื้อไม่หลุดสามบาทนะครับก็มีสามบาทห้าสตางค์สามบาทสิบสตางค์อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นราคาที่รับซื้อที่สูงนะครับแต่ผลผลิตของเขาอ่ะจะให้น้อยนะครับเนื่องจากมันสำปะหลังปีนี้ก็ชะงักแล้งอะไรบ้างหลายๆอย่างนะครับก็เป็นวิกฤตของ ชาวเกษตรจริงๆนะครับทั้งราคาทั้งวิกฤตของธรรมชาติที่ ทำให้ปีนี้ทำมันสำปะหลังยากมากผมรวมรวมถึงผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู ราคามันสำปะหลังที่อัปเดตจาก สมาคมนะครับสมาคมและโรงแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับว่าเขาจะมีการอัปเดตกันอย่างไรบ้างนะครับก็อัปเดตวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับ ตอนนี้ อืม อันนี้เป็นมันเส้นนะครับผู้ส่งออกนะครับก็ยัง ก็ยังถือว่าราคาสูงนะครับมันเส้นก็ยังถือว่าอยู่อยู่ที่แปดบาทนะครับแปดบาทสิบห้า แปดบาทยี่สิบนี่ก็ถือว่า สูงพอสมควรนะครับ ประเทศที่ การส่งออกมันเส้นและมันอัดเม็ดของประเทศไทยเนี่ย นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยก็ให้จีนนะครับจีนเนี่ย สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย สอง ตันเลยนะครับคือจีนเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของการ พึ่งพาอาศัยมันสำปะหลังจากประเทศไทยเลยนะครับรองมานั้นก็คือเนเธอร์แลนด์แล้วก็นิวซีแลนด์อเมริกานะครับอันนี้คือมันเส้นอัดเม็ดนะครับผม ก็ ถือว่าความต้องการของต่างประเทศก็ยังเหลือเอ้ยมีเยอะนะครับผม ราคามันเส้นที่ส่งออกเนี่ยก็ยืนอยู่เจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทเก้าสิบถึงแปดบาทนะครับก็ถือว่ามันเส้นยังราคาสูงนะครับหัวมันสดผมคิดว่าอาจจะเป็นการพักตัวนะครับหลังจากที่มีการขุดถอนมันสำปะหลังในนาข้าวนะครับพักตัวเนื่องจากมันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็แบ่งเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยก็อยู่ในการพักตัวแล้วก็ ถึงรอบของ อ่าของไทยนะครับคิดว่าปลายปีอ่าฤดูเอ่อต้นฤดู กาลปีหกแปดเนี่ยก็อาจจะขยับขึ้นไปสี่บาทอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับก็ต้องจับตาดูนะครับเพราะผมวันนี้ผมก็เป็น คาดการณ์นะครับเพราะว่า มองจากเงินบาทแล้วยังไม่ได้ แข็งค่าเลยยังมีการอ่อนค่าอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ด สามสิบ เจ็ด บาทอย่างนี้นะครับก็คิดว่า การส่งออกน่าจะได้รับอานิสงส์อยู่นะครับผมเปิดกราฟนะครับเปิดกราฟของมันสำปะหลังเนี่ย ราคาของปีนี้เขายังไม่ได้หลุดนะครับปีหก หกหกนะครับราคาทำไปสูงก็จริงนะครับแต่ปีหกเจ็ดเนี่ยมีการตัดลงของเส้นค่าเฉลี่ยของกราฟนะครับตัดเส้นราคาลงมานิดนึงแต่ยังไม่หลุดสามบาทนะครับก็ถือว่า ก็ต้องมีลุ้นกันละปลายปีนี้เขาจะกลับขึ้นไปยืนเหนือสี่บาทได้หรือเปล่าในโรงแป้งที่เคยโรงแป้งหลายๆโรงที่เคยทำราคานิวไฮไว้สี่บาทห้าสิบ สี่บาท หกสิบอย่างเงี้ยนะครับก็หวังว่าให้เขากลับไปยืนที่สี่บาทให้ได้ในปลายปีนี้นะครับ แล้วก็ หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านก็ คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่า ราคามันเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปอีกไหมเนี่ย คือผมก็ตอบในแง่มุมของผมนะครับผมคิดว่ามีโอกาสกลับตัวขึ้นไปนะครับเนื่องจากโรงแป้งในในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ไม่ไม่ได้หลุดสามบาท เลยนะครับเขายังยืนอยู่ที่สามบาทห้าสิบนะครับถ้าเปรียบเทียบกับปีหกหกนะครับปีหกหกเนี่ยในช่วงมันนาเนี่ย เขาอยู่ที่สามบาทยี่สิบหรือสามบาท เออประมาณนี้นะครับประมาณราคาป้ายอยู่ที่ประมาณสามบาท ยี่สิบ สามบาทสี่สิบประมาณนี้มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมในช่วงเดือนมันนานะครับแต่ไปช่วงไป ไปเดือนตุลานะเขาก็พุ่งขึ้นไปสี่บาทสี่บาทห้าสิบอย่างนี้เลยนะครับที่โรงแป้งเอี่ยมเฮงนะครับแล้วก็ โรงแป้งไทยนะครับที่ ที่อยู่ใกล้พื้นที่ของผมนะครับผม ครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับพูดคุยกันนะครับใครมี ข้อมูลดีๆหรือมีราคามันที่จะพร้อมที่จะอัปเดตก็เม้นไว้ในใต้คลิปนี้นะครับเพื่อจะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับผมว่ามันสำปะหลังในพื้นที่ใดราคาเท่าไหร่แล้วนะครับผมผมก็ได้อัปเดตในแง่มุมของผมนะครับครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราช Channel ทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ